จะทำอะไรอ่ะ
เออคือ
อ่า ฮะ
ข้าได้ดาบวิเศษมาเล่มหนึ่งจะขอมอบให้กับท่าน
อ๋อ ดาบเล่มนี้ดี มันดีจริงๆนะ อืมอ๋อริโป้อืมรับไปดิฮะ เอา อืม
อืม
มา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  ไปดูกันสิว่าริโป้เลือกม้าอะไรให้มั่งนะ
ครับ
มาไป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  อ่า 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 อ๋ออ๋อดีดีดีอ่า มาดีมาดีใช้ได้อ่า
เราอยู่ที่นี่ไม่ได้เสียแล้วละมั้ง เออขอบคุณมากใต้เท้า
ม้ามันพยศนะเจ้าขี่ต้องระวังหน่อย
ข้าจะระวังครับ
เออท่านพ่อ
อืม
เมื่อกี้โจโฉน่ะ ดูคล้ายจะคิดทำร้ายท่าน
อืม อืม ข้าก็นึกสงสัยอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อ แต่เท้าอยู่ข้างในเชิญท่านตามสบาย
หรือว่ามันรู้ตัวว่าจะถูกจับได้ก็เลยทำทีเอามีดมาให้ ข้าเชื่อว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย
เออ
ฮะ